จบไปอย่างสวยงามนะครับผมสำหรับพรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้นะเชลซีได้ตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมจากการที่ไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับผมที่ซิตี้กราวนะแล้วก็ชนะไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับผมจากประตูทนของลีวายโควิลนะและหลังจากนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะครับผมทีมอื่นนะไม่ว่าจะเป็นทั้งนิวคาสเซิลแอสตันวิลล่านะครับผมแพ้ทั้งหมดเลยนะทำให้เชลซีเนี่ยเด้งจากอันดับห้าเนี่ยขึ้นไปอยู่อันดับสี่นะจบซีซั่นนี้ได้อย่างสวยๆเลยอยู่ที่อันดับสี่แล้วคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้านะครับผมหลังจากนี้เนี่ยที่มันน่าตื่นเต้นนะครับผมก็คือว่าจะมีกองหน้าจะมีปีกจะมีกองหลังคนไหนที่เป็นตัวท็อปๆที่เราเล็งไว้เนี่ยมันเป็นนักเตะของเชลซีในอนาคตด้วยหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับผมแต่อย่างที่บอกนะตอนนี้เนี่ย จบซีซั่นได้อย่างสวยงามแล้วนะครับผมในวันพุธนะเรากำลังจะมีนัดชิงที่จะเจอกับเรอัลเบติสอีกนะครับผมถ้าสมมติว่าได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกมาอีกเนี่ยโอ้โหซีซั่นนี้มันจะเจ๋งมากๆเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าผลงานจะเป็นยังไงนะแต่ตอนนี้ดีใจกับแฟนเชลซีทุกคนทั่วไทยทั่วประเทศทั่วโลกทุกคนด้วยนะครับผมเราได้ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันมีข่าวอะไรเพิ่มเติมมาเล่าให้ฟังแล้วกันนะชอบคลิปนี้มาชอบฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกคน